สวัสดีค่ะ มาตามคอมเมนต์นะคะ ที่ให้ตูนมาสอนนะคะ ติดป้ายหรีดยังไงให้แน่นนะคะ อันดับแรกก่อนนะ ตูนจะบอกว่าตูนใช้ป้ายหรีดใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปในซองนะคะ ซองใสก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พับปิดด้านหลังเทปใสปกติเลยนะคะหนึ่งซองใสก็คือทำให้แน่นนะคะ แล้วก็สองก็จะทำให้แบบกันความชื้นสำหรับเป็นดอกไม้สดนะคะ มันก็จะทำให้กระดาษไม่เปียกนะคะ เวลาเราฉีดน้ำหรือว่าเจ้าภาพฉีดน้ำนะคะ มันก็จะอยู่ ข้อความก็จะอยู่ชัดเจนนะคะอ่ะแล้วพอมาด้านหลังนะคะ เราจะติดไม้กันเนาะ อันนี้เป็นวิธีของตูนะ บางคนเขาก็จะใช้โฟม บางคนก็จะใช้ไม้นะคะอ่ะเราจะทำขาที่ติดไว้เสียบเข้าหรีดกันก่อนนะคะ ตูนจะใช้ตัวนี้นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้น4x9นะคะ แล้วก็ลวดนะคะ งอแบบนี้นะคะ งอแบบนี้เข้าหากัน แล้วก็ใช้ยางนะคะ พันแบบนี้เลย พันให้แน่น เอาให้แบบแน่นเลยนะคะ แบบดึงลวดแล้วไม่หลุดนะ แล้วก็คล้องไปที่หัวแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะสองอัน นี่นะคะ อีกอันหนึ่งเนาะ แบบนี้ค่ะ พันเข้าไปนะคะ นี่ได้สองอันแล้วนะคะ และทีนี้ที่ดามหลังที่ดามให้ตรงนะคะ ตูนจะใช้เป็นไม้เรียวนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เรียวมีขายที่ปากคลองตลาดนะคะ เป็นไม้เรียวไม้ไผ่นะคะ จะเป็นไซส์แบบประมาณพวงหรีดเลยนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูมันก็จะสั้นกว่าป้ายหรีดนิดนึงเนาะแบบนี้แต่มันก็ทำให้หรีดตรงนะคะ บางร้านเขาก็จะใช้โฟมนะคะ แต่ว่าของที่ร้านตูนจะใช้เป็น ไม้เรียวนะคะ เดี๋ยวจะมาติดกันนะคะ
วิธีการติดนะคะ ก็จะใช้นะคะ อันนี้วางลงนะคะ วางลงกะระยะนะคะ อันนี้ตูนจะไปติดพวงหรีดดอกไม้ที่เป็นพวงหรีดดอกไม้จันทร์จะใช้โครงเล็กนะคะ ก็จะเอาเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วตูนก็จะใช้เทปนะคะ เทปกาวหน้าใหญ่แปะไปก่อน นิดนึงนะคะ ไม้เรียววางค่ะ ล็อกหัว ล็อกท้ายไปก่อนนะคะ แล้วตูนก็จะงอลวดตรงนี้นะคะ ลงมา กันว่าเทปกาวหลุดก็ยังมีอันนี้เกาะกันอยู่นะคะ ป้ายก็จะไม่หลุดง่ายนะคะ ติดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเราซื้อเทปกาวใช่ไหมเวลาเจอความชื้นมันก็จะดีดตัวออกนะคะ ก็จะเสียเวลาทำแบบนี้นิดนึง แต่ว่า มันก็จะอยู่ แปะไปอีกรอบนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเอาไปติดได้เลยนะคะ